สวัสดีครับ รถบ้านนายหัวนะครับผมวันนี้มี Vigo Champ นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครอยากรู้นะครับมีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านนายหัวนะครับล็อบกันมาแล้วๆนะครับนะครับผม วันนี้ผมมีกระบะนะครับผมที่เป็นโฉม Hilux Vigo นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับโฉมนี้เราเรียกว่าโฉมหน้าแชมป์นะนะครับตัวนี้เป็นกระบะ cab นะครับ cab สองจุดห้า อี นะครับแต่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาชมกันเลยนะครับตัวนี้หายากมากๆนะเขาบอกเลยว่า ตัวที่เป็น cab นะครับ smart cab อย่างนี้เลยนะครับอ่าเป็นแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างหายากปกติเราจะเห็นอยู่เป็นที่เป็นสี่ประตูนะนะครับแต่ตัว cab แล้วก็เป็นออโต้เนี่ยจะหายากถ้า cab จะเป็นส่วนมากเกียร์ธรรมดานะนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาชมกันเลยครับผมนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยครับกระจังหน้านะครับเป็นตัวของหน้าแชมป์นะฮะเดิมๆเลยนะครับสกู๊ปดักลมนะฮะตัวใหญ่ๆนะตรงกลางเลยนะครับผมนะฮะให้ลมเข้าไประบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมนะ ไฟหน้านะครับเดิมๆนะฮะออกจะหม่นๆเหลืองๆนิดๆนะครับตัวนี้ได้โคมเดิมนะฮะนะฮะได้โคมเดิมจากศูนย์เลยนะครับผมเนี่ยโคมโคมเดิมนะครับผมอันนี้ขัดแล้วนะนะครับก็คือไม่อยากเปลี่ยนนะฮะอยากให้ลูกค้าได้ของเดิมจากศูนย์นะนะครับสปอตสปอตไลท์นะครับมีมาให้นะนะครับทะเบียน เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับนะฮะป้ายสีเขียวนะครับกระบะบรรทุกนะฮะ นะครับแล้วก็ ยาง Bridgestone Dueler นะครับผมนะขนาด สิบหก นิ้วนะ นะครับตัวนี้ยางเดี๋ยวผมดูให้นะครับยางนี่เป็นปี สิบเก้านะฮะดอกน่าจะไม่ค่อยเหลือแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับถ้าสนใจนะครับผมนะตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เวียนเทโบนะครับ นะอ่ะ เดี๋ยวพาชมข้างในกันเลย อ่ะมาครับผมอ่าเปิดกว้างโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับไม่เห็นกันชัดๆเลยนะนะครับตัวนี้เป็น smart cab นะครับ cab เปิดได้นะนะครับภายในเป็นสีดำนะครับได้เบาะหนังสีดำนะฮะอ่าแล้วก็เบาะที่เป็นตัว cab ก็เป็นสีดำนะฮะคอนโซลหน้าสะอาดสะอาดเกลี้ยงๆแบบนี้เลยครับนะครับ ตัวนี้ได้เป็นวิทยุที่จากเดิมโรงงานนะฝังมาจากเดิมเดิมเลยนะครับผม แอร์นะครับเป็น Dialog นะครับหมุนปกติที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับผมนะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ห้าเกียร์แล้วนะครับนะฮะ เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ สอง เค ดี นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะจากเดิมๆโรงงานนะครับหน้าปัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขาวดำนะครับจะมีหน้าหน้าปัดอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนั้นจะเป็นได้หน้าปัดสี นะฮะแต่ว่าจะเป็นปีหลังจากนี้เป็นปี สิบสี่ สิบห้า นะครับ ช่องแอร์ก็ปกติครับมี ที่วางแก้วมาให้นะครับตามสไตล์วีโก้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับกึ่งๆนะนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับของวิทยุนะครับแล้วก็ ปรับในเรื่องของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ต่อสายรับสายโทรศัพท์ได้นะฮะ ในส่วนของด้านล่างนะครับ นะมีไล่ฝ้ามาให้แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะ นะครับอะแดปเตอร์เชื่อมต่อที่เป็นสายชาร์จนะครับครับมีหลุมวางแก้วมาให้ นะเบาะอยู่ในสภาพนิ่งๆเดิมๆเลยครับผมอันนี้เก็บรายละเอียดในเรื่องของเบาะมาให้นะครับ นะเก็บรายละเอียดในเรื่องของเบาะมาให้แล้วก็เบาะหลังนะครับ ทำมาให้เสริมมาให้นะครับคันนี้ได้ยางรองพื้นนะครับเป็นกระดุมใหญ่มาแล้วนะครับนะยางรองพื้นกระดุมใหญ่ นะอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมเพดาน นะครับ ก็จะสวยๆใสๆประมาณนี้ขาวๆนะครับผมไม่มียันไม่มีขลานะนะหายากนะครับรถที่ไม่มียันไม่มีขลานะครับผมอันนี้ไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนะนะครับปกติถ้าทำความสะอาดแล้วจะเห็นนะครับไฟติดไหมติดนะครับ ที่ใส่แว่นนะครับมีมาให้นะฮะกระจกตัดแสงด้วยมือนะนะครับ ม่านบังแดดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ด้านข้างนะครับฝั่งคนขับนะฮะก็มีออโต้เฉพาะคนขับนะครับ central lock แล้วก็ล็อกกระจกขึ้นลงนะครับ ผมว่าอยู่ในสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเอามาดูฝั่งของแคปบ้างนะครับ นี่เลย นะฮะ ก็จะอยู่ในสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับมีลำโพงตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีที่ ใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้มาให้นะครับ ดูในส่วนของหมุดของแคปนะนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะไม่มีไม่มีโดนถอดไม่มีโดนตะกิดสะเกามานะครับไม่โดนประแจมานะครับผมว่าสีเดิมเลยครับเนี่ยเดิมเลย เลเบลต่างๆนะครับอยู่ข้างๆตัวรถนะที่เป็นประตูแคปนะครับ ยังอยู่ครบ นะฮะยังอยู่ครบเลยนะ สี ผมว่าเดิมๆครับคันนี้สีเดิมนะมาอยู่ดูในส่วนของท้ายกระบะกันบ้างนะครับ อันนี้อาจจะเก็บสีมาบ้างนะครับ ตัวโป่งล้อนะฮะ โป่งล้อมีเก็บสีมาบ้างนะฮะ อันนี้สัญลักษณ์ prerunner ครับนะตัวยกสูงของ วีโก้นะครับ ดูในส่วนของตัวนี้สึกเขาทำซุ้มมาให้ด้วยนะครับเป็นพลาสติกนะ นะ ทำซุ้มด้านในมาให้ปกติไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ทำมาสวยงามเลยแล้วก็เลขตัวถังนะครับ อ่ะเลขตัวถังอย่างนี้เลย ปึ๊บชัดๆหน่อย นี่นะครับเผื่อใครแคปหน้าจอนะครับ นะไปตรวจรายละเอียดกับศูนย์ได้นะครับ นะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคในส่วนของฝาท้าย นะครับ ไฟถอยสองดวงนะครับของ Toyota Champ นะนะครับไฟถอยติดสองดวงนะครับ แล้วก็ มีไฟ ไฟเบรกให้ดวงที่สามนะครับสัญลักษณ์ตัว E อ่ะดูในส่วนของ กันชนท้ายกระบะท้ายนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ น็อตต่างๆนะนะครับดูสภาพนะครับผมเนี่ย ผ่านการใช้งานมาบ้างครับ เนี่ย ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ สไตล์รถมือสองนะแต่ก็อยู่ในสภาพดีนะนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมนะครับ รูกลมนะฮะยังอยู่ครบ นะโอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน ดูข้างล่างหน่อยดีกว่านะครับอึ๊บ นี่ นะฮะ อ่ะซูมเข้าไปหน่อย ปึ๊บ ชัดไหมครับมียางอะไหล่มาให้นะครับ แล้วก็เพลาขับหลัง เพลาขับหลังเห็นไหมเอ่ย นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ นะอ่ะไปดูฝั่งนี้กันครับ ฝั่งทางด้านซ้าย นะครับ ประตูหน้านะครับ กระจกโตโยต้ายังอยู่นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์นะครับรูกลมนะยังอยู่นะนะครับเดิมๆฝั่งบุตรน็อตประตูฝั่งนี้นะครับ ดูใกล้ๆเลย ปึ๊บนี่นะฮะ เดิมๆนะยังไม่เคยถูกถอดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะนะครับ เนี่ยสภาพผมว่าเนี่ยไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยนะฮะผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้นะ นะครับ แล้วก็เลเบลนะครับตรงนี้ยังอยู่นะฮะ ดูอ่า นะครับ กระดูกงูนะครับ ไม่อยากดึงเยอะนะครับประมาณนี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะโอเคเลยนะฮะ อ่ะมาในส่วนของ นะครับคันนี้ได้ แอร์แบ็ก สองใบนะ นะฮะ แล้วก็มีเก๊ะมาให้ อ่าข้างใน ขอดูทะเบียนหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะมาครบถ้วนครับต่อทะเบียนต่อภาษีเรียบร้อยแล้ว นะครับเบาะอยู่ในสภาพดีนะครับสำหรับเบาะ นั่งข้างๆนะนะครับ ภายในผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะคันนี้นะนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ เอามาครับก่อนจะดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมพาชมเลขไมล์ก่อนนะแล้วก็การสตาร์ทเครื่องนะครับ นะฮะตอนนี้เป็นกุญแจแบบนี้นะครับกุญแจอ้วนๆนะผมจะเรียกกุญแจอ้วนๆกุญแจวีโก้นะครับนะฮะ มา ปึ๊บฟังเสียงกันหน่อยนะครับ สตาร์ทก็ สตาร์ทติดนะครับทีเดียวแล้วก็รอบเดินเบา นะครับก็อยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณนี้นะไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผมนะฮะไมล์ เจ็ดหมื่น กับรถปี สองพันสิบสาม นะนะครับโอ้โห ใช้น้อยมากนะครับผมนะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะนะครับคันนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันนะครับว่าผมว่ายังไม่ได้เปลี่ยนสายพาน timing นะครับเพราะ timing ของ Toyota Vigo เนี่ยเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะมาครับห้องเครื่องของ วีโก้แชมป์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ดี โฟร์ ดี นะ สอง เค ดี นะครับหลัดเครื่องนะนะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี นะ นะฮะ ประมาณนี้เลยครับผมนะฮะเดิมๆนะหมุดน็อตต่างๆนะครับผมนะสีขาวแก้มขวานะครับไม่เคยโดนจูบนะนะครับสนุกรักงวนส่วนตัวมากนะ แล้วก็คันหน้าครับ คันหน้าโค้ดยังอยู่นะนะครับสองเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่นะ นะฝั่งด้านขวานะครับแก้มขวายังไม่เคยโดนจูบเหมือนกันนะครับนะน็อตเดิมๆเลยนะ สีน็อตเดิมๆนะครับผมเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูข้างบนบ้างนะครับเลเบลยังอยู่นะครับเลเบลแอร์นะ นะครับถ้าใคร ดูคลิปของวีโก้บ่อยๆนะก็จะคุ้นเคยกันครับว่าตำแหน่งของเลเบลนะมันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ ใส่ลักตอกโค้ดนะครับโตโยต้านะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับยังเต็มนะฮะตึงๆอยู่เลยนะครับผม นะไม่ตกท้องช้างนะครับผ่านสภาพการใช้งานมาบ้างนะตามปกติครับ อ่ะมาดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นกล่อง กล่องไหมน่าจะเป็นตัว อี ซี ยู อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ กรองโซล่านะครับแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ยังโอเคนะสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไอในตัวน้ำมัน power นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวพักน้ำของหม้อน้ำนะครับนะ coolant นะครับอยู่ในระดับนะครับผม นะ น้ำมันเบรกนะครับผมท่อเบรก ท่อลมเบรกนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ เป็นท่อ ไอเสียนะครับแล้วก็เทอร์โบนะเห็นไม่รู้ไม่แน่ใจเห็นกันปะนะครับเนี่ยเทอร์โบอยู่ตรงนู้นนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้ด้วยนะฮะก็ภายในเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับไม่มี น้ำมันไหลเยิ้มนะแห้งๆกันเลยนะ ซีลฝาวาล์วนะฮะไม่มีรั่วซึมไม่มี น้ำมันเยิ้มออกมานะปกตินะครับคันนี้ดูแผ่นเพจกันหน่อยนะ แผ่นเพจนะครับนี่เลย ปึ๊บเดี๋ยวขอตั้งตรงๆนะครับอ่ะ ปึ๊บ นี่นะครับ ใครสามารถแคปได้แคปเลยนะครับผมนะ Toyota Motor Thailand นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาสรุปกันครับ อ่ะใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะครับคันนี้นะครับผมว่าเหมาะสมมากที่สุดเลยนะครับผมนะอ่าเป็นรถมือสองขนาดที่สามารถใช้ในครอบครัวได้นะครับใช้บรรทุกของได้ใช้วิ่งต่างจังหวัดได้นะครับเครื่องอึดเครื่องทนเกียร์ทนนะครับสำหรับ Toyota เนี่ยไม่มีเสียชื่ออยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับปี สองพันสิบสาม นะเครื่อง สองจุดห้า ลิตรตัว E นะครับผมตัวกลางแต่ได้เกียร์ออโต้นะครับผมนะหายากมากนะนะครับแคปออโต้นะพูดง่ายๆนะครับ แคปออโต้ Prerunner นะครับเนี่ยคันนี้เนี่ย เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะครับลูกค้ารายได้ของของค่างวดนะครับนะฮะรายได้สองเท่าของค่างวดนะครับสามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะนะครับผ่อน แปดพัน รายได้ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมนะฮะ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะครับซื้อคนเดียวจบเลยข้าราชการและวิสาหกิจนะครับพนักงานสลิปเงินเดือนนะนะครับสามารถออกรถได้ภายในวันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอาชีพอิสระนะครับค้าขายค้าขายมีหน้าร้านนะครับค้าขายออนไลน์ค้าขายตลาดนัดนะครับผมนะเก็บใบเสร็จบิลซื้อของต่างๆนะครับไว้นะแล้วก็ออนไลน์เนี่ยผมขอมีหน้าเพจแล้วก็สต็อกสินค้าซะหน่อยนะครับผมนะแล้วก็เดินบัญชีนะครับ statement นะนะครับแล้วก็ในส่วนของเกษตรกรนะครับเกษตรกรเนี่ย ไม่ว่าจะ ปลูกพืชนะครับ พืชสวนพืชไร่นะครับทุเรียนเงาะนะครับได้หมดยางพารานะครับได้หมดรวมถึงเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะได้หมดเลยนะครับสามารถออกรถคันนี้ได้นะครับเข้าสวนเข้าไร่ได้หมดเลยนะฮะนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับพี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะนะครับค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะฮะสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดติดต่อนะครับโทรหาผมเลยนะครับนะบางที อย่าทักแชทนะครับโทรหาเลยนะครับผมนะสนใจรีบติดต่อคันนี้ผมว่าอยู่ไม่นานนะครับโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า นะครับ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด บีมนะครับผมนะครับเพชรยนต์นะนะครับคันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพนะครับผมใครที่จะเข้ามาดูนะครับเข้ามาลองรถนะครับมาลองได้นะนะครับติดต่อผมกันเข้ามาเลยครับบีมนะครับผมนะในช่องรถบ้านนายหัวนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องรถบ้านนายหัวไว้ด้วยนะครับฝากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าที่นี่นะครับมีรถสวยรถดีนะนะครับเอ่ออยากให้ มาขับมาเอาไปใช้กันครับผมนะฮะรถที่นี่ดีทุกคันนะครับใครก็กำลังมองหารถนะครับที่เป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับรถตู้นะนะครับใกล้ถึงช่วงท่องเที่ยวช่วง high season นะครับช่วงหยุดช่วงเทศกาลกันแล้วนะครับผมใครกำลังมองหารถกลับบ้านอยู่นะครับนะมาดูที่นี่ก่อนได้นะครับนะอ่ะโอเค อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อี พี ต่อไปนะครับฝากดูด้วยว่าผมจะนำรถรุ่นไหนนะครับมานำเสนอนะครับอาจจะสลับเป็นรถครอบครัวบ้างนะครับ แล้วก็มันมี Toyota Fortuner นะครับอยู่คันหนึ่ง สองจุดห้า อี นะครับใครที่กำลังมองหานะครับที่ไม่ต้องการเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับไม่ต้องการขับสี่นะอยากได้ใช้งานเป็นครอบครัวสบายๆนะครับขับในเมืองขับออกต่างจังหวัดได้นะครับนะแรงดีนะ สองจุดห้า นะครับผมนะเครื่องเท่าตัวนี้เลยนะฝากติดตามไว้ด้วยครับผมลงแน่นอนนะครับน่าจะเป็นคลิปถัดไปนะอ่ะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ